สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยคุณครูวรรณภาช้างจวงค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหาค่าประมาณผลลัพธ์ของการคูณและการหารของทศนิยมในชั่วโมงแรกกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปรู้จักจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนนะคะ นักเรียนสามารถหาค่าประมาณของผลลัพธ์ของการคูณและการหารของทศนิยมได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ การหาค่าประมาณของผลลัพธ์ของการคูณและการหารทศนิยม ตัวอย่างแรกเลยนะคะ ให้หาผลคูณของ 4 คูณ 2.573 นะคะลูก โดยโจทย์ข้อนี้นะคะ เมื่อได้ผลลัพธ์แล้วนะคะ เขาให้เราหาค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะทำการคูณทศนิยมนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ของเศษส่วนเข้ามาช่วยนะคะ ทศนิยมนะคะ 2.573 นะคะ เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรานำมาเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ก็จะมีส่วนเป็น 1,000 นะคะ ส่วนจุดทศนิยมเราก็จะตัดออกนะคะ ก็จะกลายเป็นเศษ 2,573 ส่วนด้วย 1,000 นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการคูณนะคะ เหมือนกับการที่เราคูณเศษส่วนเลยนะคะ ผลคูณก็คือนำจำนวนนับนะคะ คูณเข้ากับตัวเศษตัวนี้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 10,292 ส่วนด้วย 1,000 นะคะ เมื่อส่วนเป็น 1,000 นะคะ ก่อนที่เราจะตอบนะคะ ส่วนเป็น 1,000 1,000 มีศูนย์กี่ตัวคะลูก
สามตัว
สามตัว
สามตัวค่ะ
3 ตัวให้นึกถึงทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สามตำแหน่ง
สามตำแหน่งค่ะ
สามตำแหน่ง
3 ตำแหน่งนะคะ เราก็นับเลย 1 2 3 แล้วเราก็จุดนะคะ หลังเลขศูนย์แบบนี้นะคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 10.292 นะคะ เสร็จแล้วให้เรานำผลลัพธ์นะคะ ไปหาค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ 1 ตำแหน่งเราก็เดินทางไปที่ตำแหน่งที่ 1 เนาะคือเลข 2 นะคะ ถอยหลัง 1 ก้าวนะคะ เจอ เลข9ใช่ไหมคะเลข9อยู่ในกรณีที่2นะคะตัวหน้าจะต้องเพิ่มขึ้น1นะคะจาก 2ก็จะกลายเป็น
หนึ่งค่ะ
3
สาม
จาก2ก็จะกลายเป็น3นะคะคำตอบที่ได้ก็คือจะมีค่าประมาณเท่ากับ 10.3 นะคะ ดังนั้น4คูณ 2.573 มีค่าประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งได้เท่ากับ 10.3 ค่ะ ต่อไปนะคะดูการคูณ ระหว่างทศนิยมและทศนิยมบ้างนะคะ ข้อนี้นะคะเมื่อเราหาผลลัพธ์ได้แล้วนะคะเขาให้เราหาเป็นค่าประมาณ ของผลคูณนะคะเป็นจำนวนเต็มเนาะ อันดับแรกเราก็ตั้งโจทย์มาก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็จะแปลง ทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ 1.23 นะคะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งเพราะฉะนั้นส่วนก็เลยต้องเป็น100นะคะ คูณด้วย 1.4 1.4 เป็นทศนิยม1ตำแหน่งให้นึกถึงเลข0 1ตัวนะคะก็คือ10นั่นเองนะคะ เมื่อตัดจุดออกก็จะกลายเป็นเศษ14ส่วน10นะคะ เสร็จแล้วให้เรานำมาคูณกันนะคะก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณ ส่วนนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,722 ส่วนด้วย 1,000 นะคะเสร็จแล้วเราก็ จุดทศนิยมนะคะที่3ตำแหน่งใช่ไหมคะทั้งหมดจะเป็นทศนิยม3ตำแหน่งแล้วก็นับถอยหลังไป1 2 3แล้วเราก็จุดทศนิยมหน้าเลข7แบบนี้นะคะ เมื่อ ได้คำตอบแล้วนะคะเราก็จะไปหาค่าประมาณนะคะเป็นจำนวนเต็มนะคะลูก เราก็จะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มนะคะก็จะได้ ค่าเท่ากับเท่าไหร่คะลูก
สองค่ะ
โอเคเก่งมากนะคะ ก็จะมีค่าประมาณเท่ากับ2นะคะดังนั้น 1.23 คูณ 1.4 มีค่าประมาณเป็น2ค่ะ ต่อไปนะคะดูการหาผลหารของทศนิยมบ้างนะคะ ในข้อนี้นะคะเมื่อเราได้ผลหารมาแล้วนะคะเราจะต้อง ไปหาค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะลูก เราก็ตั้งหารยาวเลยนะคะ ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้านะคะ นักเรียนจะต้องเอาไปไว้ในบ้านใช่ไหมคะ เวลาตั้งหารนักเรียนต้องตั้งหารให้ถูกนะคะ เสร็จแล้วหารด้วย12นะคะ12อะไรได้8ไม่มีใช่ไหมคะ12อะไรได้8ไม่มีเราก็ใส่0นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเลื่อนไปเป็น80เนาะ12อะไรได้80 12 6 72ใช่ไหมคะ ลบกัน80ลบ72เหลือ
8ครับ
เหลือ8นะคะ นักเรียนเปิดไมค์แล้วก็ช่วยคุณครูตอบได้เลยนะคะคุณครูจะได้รู้เนาะว่าใครที่ ตั้งใจเรียนนะคะช่วยกันตอบคำถามคุณครูด้วยนะคะ80ลบ72เท่ากับ8ใช่ไหมคะ12หาร8ไม่ได้เราก็ดึง7ลงมานะคะเป็นตัวช่วยแบบนี้นะคะ12อะไรได้87หรือใกล้เคียงลูก
2 6ครับ
12 6
12 7 84ไม่ใช่12 6นะถ้า12 6 72ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
12 7 84จะใกล้เคียงกว่านะคะ87ลบ84เหลือ
3ครับ
สาม
3ครับ
เหลือ3นะคะต่อไป12หาร3ไม่ได้นะคะดึง6ลงมาเป็นตัวช่วยแบบนี้นะคะ12อะไรได้36ลูก
2 3
12 3
12 3
12 3
36ลบกันเหลือ0นะคะเป็นการหารที่ลงตัวนะคะคำตอบที่ได้ก็คือ
6 7
0.673 นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำผลลัพธ์มาหาค่าประมาณใกล้เคียงเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะก็จะได้ค่าเท่ากับ 0.67 นะคะ ดังนั้น 0. ขอโทษทีนะคะ ตรงนี้ตัวเลข ดังนั้น 8.076 นะคะหารด้วย12นะคะก็จะมีค่าประมาณเท่ากับ 0.67 นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูการหาผลหารนะคะในกรณีที่ตัวหารในลูกเป็นจำนวนเต็มกันบ้างนะคะเป็นจำนวนเต็มแล้วก็เป็นตัวเลข1หลักนะคะ ให้นักเรียนจำไว้นะคะว่าถ้าเขาให้เราหาผลหารนะคะโดยที่ตัวหารเนี่ยเป็นจำนวนเต็มแค่หลักเดียวนะคะ นักเรียนจะต้อง ใช้ การหารนะคะให้เป็นการหารสั้นนะคะลูกนักเรียนจำไว้นะแต่ถ้าเป็นจำนวนเต็ม2ตำแหน่งขึ้นไปเราถึงจะใช้การหารยาวเนาะ แต่ถ้านักเรียนไปเจอตัวหารที่เป็นหลักเดียวแบบนี้นะคะให้นักเรียนใช้วิธีการหารสั้นแทนนะคะเพราะว่ามันจะเร็วกว่านะคะ
ครับ
ในข้อนี้นะคะเมื่อเราได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ เราจะต้องหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มนะคะ กรณีที่ตัวหารมีหนึ่งหลักควรใช้การหารสั้นนะคะเราก็จะตั้งหารสั้นแบบนี้เลยนะคะ 8.565 หารด้วย3นะคะ3อะไรได้8หรือใกล้เคียงลูก
326ครับ
326ค่ะ
3 2 6นะคะ
หก
เสร็จแล้ว
ลดหก
พอได้6ใช่ไหมคะปกติเราก็จะลบ8ลบ6เหลือ8ลบ6 เหลือ2ใช่
2
สอง
ไหมลูก2ก็จะไปอยู่ด้านหน้าเลข5กลายเป็น25ใช่ไหมลูก3อะไรได้25หรือใกล้เคียง
25
คำตอบก็คือ
3 8
38
แปด
ใช่ไหมลูก3 8 24 25ลบ24เหลือ
ยี่สิบสี่
หนึ่ง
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 1นะคะเราก็จะนำเลข1เนี่ยลูกไปวางไว้ด้านหน้าเลข6นะคะก็จะกลายเป็น16ใช่ไหมลูก3อะไรได้16หรือใกล้เคียง
3 5 15
3 5 15
3 5เราก็ใส่คำตอบเป็นเลข5ตรงนี้นะคะ3 5 15 16ลบ15ก็เหลือ
หนึ่ง
1นะคะ1ก็จะนำไปวางไว้ด้านหน้าเลข5นะคะก็จะกลายเป็น15เนาะ3อะไรได้15
หนึ่ง 3 5 15ค่ะ
3 5 15ครับ
3 5 15ก็ลงตัวพอดีนะคะก็จะได้คำตอบเท่ากับ
ห้า
2.855 นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำคำตอบที่ได้นะคะมาหาค่าประมาณนะคะเป็นจำนวนเต็มนะคะ เพราะฉะนั้น 2.855 มีค่าประมาณใกล้เคียงเป็นจำนวนเต็มเท่ากับเท่าไหร่ลูก
สาม
สาม
3 นะคะ ดังนั้น 8.565 หาร 3 มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มเท่ากับ 3 นะคะ มีใครสงสัยตรงขั้นตอนไหนไหมคะลูก ถามได้นะเดี๋ยวครูย้อนขึ้นไปอธิบายให้ฟังใหม่อีกรอบหนึ่งได้นะคะ มีไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 65 นะคะ
เปิดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ข้อแรกนะคะ ข้อ 1ณัฐนิชา อ่านโจทย์ข้อ 1ให้เพื่อนฟังหน่อยลูก
ค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง
ต้องอ่านโจทย์ตั้งแต่ข้อ 1เลยลูก โจทย์เขาให้หาอะไรลูก 7
7.08 คูณ 4.2 ค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง
โอเค เขาให้หาผลคูณของ 7.08 นะคะ คูณกับ 4.2 ใช่ไหมคะ เมื่อได้ผลลัพธ์มาแล้วนะคะ เราจะต้องนำผลลัพธ์ตัวนั้นเนี่ยไปหาค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะลูก ก่อนอื่นเลยเราก็ตั้งโจทย์ ลงมานะคะ เขียนโจทย์ให้เหมือนกับโจทย์ที่เขากำหนดไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ เปลี่ยน ทศนิยมนะคะ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำมาคูณกันนะคะ จับเศษคูณเศษนะคะ ส่วนคูณส่วนนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 200,000 ขอโทษทีค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 29,736 นะคะ หารด้วย 1,000 ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเมื่ออยู่ในรูปของ เศษส่วนนะคะ ที่ส่วนเป็น 1,000 แบบนี้นะคะ เราก็ เติมจุดได้เลยนะคะ 1,000 นะคะ ให้นักเรียนนึกถึงทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ 0 3 ตัวนะคะ เทคนิคในการจำนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 29.736 นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำคำตอบนะคะ ไปหา ค่าประมาณทศนิยม 1 ตำแหน่งนะลูกนะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ
9.7
29.7 นะคะ แล้วเราก็จะเขียนสรุปด้านล่าง ดังนั้น 29.736 นะคะ คูณ 4.2 นะคะ มีค่าประมาณ 29.7 ค่ะ ใครที่ จดเขียนตามคุณครูได้เสร็จแล้วส่งสติกเกอร์ ให้ครูดูเลยนะคะครูจะได้รู้เนาะว่าใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ มีใครสงสัยตรงขั้นตอนไหนถามได้นะคะ เวลานักเรียนทำงานเนี่ยลูกเวลาขีดเส้นนะคะ นักเรียนควรใช้ไม้บรรทัดในการขีดเส้นเนาะไม่ควรใช้มือขีดนะคะ เวลานักเรียนไม่ใช้ไม้บรรทัดเนี่ย เวลามันขีดเส้นเส้นมันจะไม่ตรงนะคะ มันจะเบี้ยว งานมันดู เวลาคุณครูตรวจงานเนี่ย มันก็จะดูไม่เรียบร้อยนะคะลูก เราควรจะมีอุปกรณ์ในการทำงานครบเนาะ ปากกาแดงไม้บรรทัด ดินสอเตรียมไว้เลย ใครที่ เสร็จข้อหนึ่งแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งสติกเกอร์ให้ครูดูด้วยนะคะ ถ้าพิสูจน์เสร็จแล้วนะคะนันทิชากินสีสุขเสร็จแล้ว วิรัชยาพรเสร็จแล้วนะคะ ธราดลเสร็จแล้วนะคะ ธนพันธ์ก็เสร็จแล้วนะคะ มีใครยังไม่เสร็จอีกไหมลูก ครูจะไปข้อที่2เลยนะคะ ข้อที่2นะคะ 18.444 นะคะ หารด้วย6นะคะ ค่าประมาณนะคะ เขาให้เราหาค่าประมาณเป็นทศนิยม1 ตำแหน่งนะคะลูก
หนึ่งตำ
ข้อนี้สังเกตดูนะคะ ตัวหารเป็นจำนวนเต็มที่มีหลักเดียวใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งหารยาวหรือหารสั้นคะลูก
ใช่ครับ
หาร
หารสั้นนะครับ
หารสั้นค่ะ
หารสั้นนะคะ ตั้งโจทย์ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดำเนินการหารตามปกตินะคะ6อะไรได้18ลูก
38
63
38
6 38เสร็จแล้วเราก็หารไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 3.74 นะคะ เป็นคำตอบ เสร็จแล้วเราก็จะนำ 3.074 นะคะ มาหาค่าประมาณนะคะ เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ข้อนี้ค่าประมาณทศนิยม 1 ตำแหน่งมีค่าเท่าไหร่ลูกใครตอบได้
3.1
3.1
เก่งมากนะคะ 3.1 นะคะ 3.074 มีค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ได้ค่าเท่ากับ 3.1 นะคะ สรุปด้านล่างเลยลูกดังนั้น 18.44 หารด้วย 6 นะคะ มีค่าประมาณ เท่ากับ 3.1 นะคะ มีค่าประมาณ 3.1 อีกสองข้อทำได้ไหมลูกทำเองได้ไหมอีกสองข้อ
ทำได้ค่ะ
ได้ครับ
ข้อ3จะทำเหมือนกับ วิธีทำในข้อที่1เลยนะคะ ก็คือเราจะต้องนำทศนิยมเนี่ย ไปเขียนใหม่ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ แล้วก็ทำไป ดำเนินการคูณตามปกติเลยนะคะ ก็คือจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเนาะส่วนข้อที่4เนี่ยลูก ข้อที่4การหารนะคะ หนูจะตั้งหารยาวหรือหารสั้นลูกหนูดูโจทย์
หารยาว
ต้องตั้งหารยาวนะคะ
ยาว
เพราะว่า เป็นจำนวนเต็มตั้งแต่2ตำแหน่งขึ้นไปนะคะ ก็คือหลักสิบขึ้นไปเราจะตั้งหารยาวนะคะลูก ทำเองได้ไหมลูกข้อ3กับข้อ4
ได้
ได้เนาะ
ได้ครับ
มีใครสงสัยในเนื้อหาตรงไหนอีกไหมคะ สอบถามคุณครูได้นะ มีไหมคะ ถ้าไม่มีใครสงสัยตรงไหนแล้วนะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่
ครูภาครับ
นะคะ ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครูภาครับผมไม่ทันข้อสองครับ